ทุกคนครับวันนี้ผมทราบมาว่ามีแม่ค้าขายข้าวแกงท่านหนึ่งนะครับได้ผันตัวมาเป็นเจ้าของฟาร์มปูนาอย่างเต็มตัวครับอะไรคือแรงบันดาลใจให้แม่ค้าคนนี้กลายมาเป็นเจ้าของฟาร์มปูนาร่วมหาคำตอบพร้อมกันในเพื่อนเกษตร อี พี นี้ครับ สวัสดีครับทุกคนผมดลเองนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเพื่อนเกษตร อี พี สาม ครับทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ชญาดาฟาร์มปูนาน้ำใสออร์แกนิกครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับเจ้าของฟาร์มปูนาน้ำใสออร์แกนิกเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีคุณชญาดาด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียกสั้นๆว่าพี่ตุ้ยแล้วกันนะครับ
ครับผมยินดี
พี่ตุ้ยครับผมทราบมาว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่ตุ้ยเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงชื่อดังเลยนะครับ
ใช่
แล้วเป็นมายังไงถึงได้มาผันตัวเปิดฟาร์มปูนาใหญ่โตขนาดนี้ครับ
อ่าพี่เท้าความเดิมนิดนึงนะน้องดนนะพี่เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกขายดีมาก
ครับ
แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วอาอาศัยที่ว่าเราอายุเยอะแล้วด้วยแล้วเรามานั่งทำอาหารดึกดึกดื่นดื่นๆเนี่ยพี่ก็เลยนั่งเครียดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้พี่จะขายข้าวแกงไปตลอดชีวิตหรือว่ายังไงเนี่ยพี่ยังไม่รู้ตัวเองเลย
ครับ
จนมาวันหนึ่งอ่ะพี่ก็นั่งคิดคิดแล้วพี่ว่าเราน่าจะหาอาชีพเสริมสักอย่างหนึ่ง
ครับ คือตอนนั้นอายุเยอะแต่ขายดี
ใช่ใช่
คิดว่าคงจะขายแบบนี้ไปไม่ไหวนะครับถ้าเกิดตอนแก่ๆก็เลยมองหาโอกาสแล้วทีนี้เป็นมายังไงทำไมถึงไปเลือกบัว
ใช่น้องใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าปูนาเนี่ยมันเลี้ยงง่าย แล้วมันใช้สถานที่อะน้อยพี่เอาบ้านพี่ที่พี่เช่าขายข้าวแกงนี่แหละ
ครับ
เออชั้นข้างบนเป็นที่เลี้ยงปูพี่เริ่มแรกๆมาโดยการที่ว่าเออเอากะละมังที่พี่มีอยู่แล้วในบ้านเนี่ยแล้วก็ไปเริ่มซื้อปูมาลองเลี้ยงดูก็อ่านศึกษามาเรื่อยๆก็ไปซื้อมาห้าคู่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ลงทุนประมาณห้าร้อยบาท พี่ใช้เวลาในการขายข้าวแกงของพี่เหมือนเดิมปกติเหมือนทุกวันที่พี่ทำอยู่แต่ว่าเวลาที่พี่จะเลี้ยงปูจริงๆใช้เวลาแค่สิบห้านาที
ต่อวัน
ต่อวันหลังจากพี่ขายอาหารเสร็จนะ เพราะว่าปูเนี่ยเขาจะกินอาหารตอนห้าโมงถึงหกโมงเย็น คือปูอ่ะเขาจะหากินตอนกลางคืน
ครับ
เออพี่ก็เลยว่าโอเค มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร พี่ก็เลยเอากะละมังมานั่งเลี้ยงอยู่หน้าห้องนอน
ก็คือว่าตอนนั้นห้องนอนที่บ้านหน้าห้องเนี่ยเป็นกำลังกระมังเลี้ยงปู
ใช่ กะละมังเลี้ยงปูใช่ เลี้ยงอยู่สักระยะหนึ่ง ลูกปูของพี่เขาก็ออกลูกมาเนาะแม่ปูตัวตัวหนึ่งอ่ะน้องดนเขาจะออกลูกประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตัวนะต่อแม่เนาะแต่พี่ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะต้องรอดหมดทั้งห้าหกเจ็ดร้อยตัวเนี่ยพี่ขอแค่สองร้อยตัวแค่นั้นเองพี่ก็มานั่งคิดคำนวณว่าเออสองร้อยตัวเนี่ยถ้าห้าตัวก็เท่ากับหนึ่งพันตัว
อ๋อ ครับ
พี่ขอแค่ห้าร้อยตัวหกร้อยตัวก็พอใช่ไหมสำหรับในการเริ่มเลี้ยงของเราเนี่ยแล้วก็ ถ้ามันขาดทุนพี่ก็ว่าโอกาสในการขาดทุนนี่มันก็ไม่เยอะก็แค่ห้าร้อยที่พี่ลงทุนแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นจังหวะที่ว่า เราเลี้ยงและประสบความสำเร็จไอ้ห้าร้อยเนี่ยมันกลับทำให้เราเป็นหลักหมื่นหลักแสนตามที่เขาพูดได้ก็พี่ก็ขยายซื้อกะละมังมาเพิ่มทีละลูกสองลูกอะไรเนี่ยน้องดนและทีนี้ก็เลี้ยงมาพอเลี้ยงมาเสร็จพี่ไม่ได้คิดว่าตลาดพี่จะต้องหายังไงเพราะพี่ไม่มีเวลาที่จะไปเดินหาตลาดในการที่จะมา ขายปู
ครับ
พี่ก็เอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะเอ้ยแต่เรามันเป็นอาชีพเรานี้เนาะเราขายข้าวแกงอยู่แล้วเราก็น่าจะเอาปูนี้มาทำอาหารสำหรับในร้านเราอาจจะเป็นเมนูพิเศษสำหรับร้านเราก็ได้ใช่ไหม
ก็คือว่าเอาปูที่เลี้ยงอยู่ชั้นบนเนี่ยที่มันมีเยอะๆ
ใช่ใช่
เริ่มแรกจากห้าคู่ตอนนี้มันเยอะขึ้นมาแล้ว
ใช่
เอาปูนั้นมาแปรรูปด้านล่าง
ใช่ พี่ก็เอามาหัด ดัดแปลงโดยการทำเป็นปูสามรส เพราะว่าปูนาเนี่ยจริงๆแล้วเขามีแคลเซียมสูงมาก ทานทั้งตัวได้เลยเนาะไม่ต้องเอาอะไรออกเลยพี่ก็เอาไปทอดแล้วก็มาทำปูสามรสแล้วลองขายดูที่ร้านปรากฏว่าลูกค้าชอบ
feedback ดี
ใช่ลูกค้าชอบแล้วก็สนใจมากแล้วลูกค้าก็เลยสงสัยว่าพี่ไปซื้อปูจากไหนมาที่ได้ลูกปูขนาดนี้มาทำอาหารอะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าพี่เลี้ยงอยู่ข้างบนลูกค้าก็แปลกใจมากเนาะเออแปลก
<laughs> ก็คือเลี้ยงอยู่บนบนห้องด้านบนเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ลูกค้าก็แปลกใจมากก็เลยขอขึ้นไปดูพี่ก็เลยพาลูกค้าขึ้นไปดูตอนขณะที่ลูกค้ากำลังสนใจเกี่ยวกับปูเนี่ยพี่ก็นั่งปิ้งขึ้นมาว่าเออเนาะเราน่าจะทำอาชีพนี้ก็ดีเนาะพี่ก็เลยว่าเออเราน่าจะลองศึกษาให้จริงจังกับเรื่องการเลี้ยงปูนะพี่ก็เลยตัดสินใจว่าลูกปูเรามีเยอะแล้วเนี่ยเราน่าจะไปเป็นทำฟาร์มให้มันเป็นมาตรฐานน้องแล้วเราก็ขยายของเราแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราเองพี่เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านเกิดของพี่ที่อำเภอนาหม่อม ก็เลยมาเปิดฟาร์มปูนานี่แหละ ก็ได้รับการตอบรับมาดีมาก ก็เลยลูกค้าสนใจก็เลยว่าเอ้ยเราเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ดีกว่าเนาะ พี่ก็เลยเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อที่จะให้ เอ่อคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงปูนาน้ำใสออร์แกนิก ว่ามันออร์แกนิกแบบไหนอะไรเนี่ยก็มาศึกษาได้ทางฟาร์มยินดีที่จะสอนให้ฟรี
และนี่ครับทุกคนคือเรื่องราวของพี่ตุ้ยนะครับเจ้าของชญาดาฟาร์มปูนาน้ำใสออร์แกนิกครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจที่จะเลี้ยงปูนานะครับก็สามารถติดต่อมายังพี่ตุ้ยได้ผมขึ้นรายละเอียดไว้ด้านล่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะมาเลี้ยงปูนาของพี่ตุ้ยนั่นคืออย่างแรกต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำค่ะ
ครับเลี้ยงง่าย
ค่ะ
เลี้ยงง่ายขายคล่อง
ขายคล่อง
โอกาสที่จะขาดทุน
ขาดทุนน้อยมาก
น้อยมากนะครับ
ใช่
ขอบคุณทุกคนนะครับที่นั่งดูคลิปผมมาจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยครับและเช่นเคยครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดนและพี่ตุ้ยขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ